สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ 29 พฤศจิกายน 2564 เราก็มาพบกันนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ โดยครู Kanyakorn yodkaew ค่ะ ค่ะในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ครูก็ได้สอนในเรื่องของการผันวรรณยุกต์อักษรต่ำกำเป็นแล้วก็กำตายไปแล้วนะคะ แล้วก็ได้ทบทวนในเรื่องของการผันวรรณยุกต์อักษรกลางแล้วก็อักษรสูงไปแล้ว แต่ก็ยังมีนักเรียนบางส่วนนะคะที่ยังทำไม่ถูกต้อง เนื่องจากนักเรียนไม่ดูคลิป วิดีโอที่ครูได้แนบมานะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปเนี่ยครูเชื่อเหลือเกินนะคะว่าสามารถที่จะทำได้ถูกต้องนะคะ เพราะว่า ครูมีตัวอย่างในคลิปวิดีโอให้นักเรียนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น นักเรียนที่ครูให้กลับไปแก้ใหม่นะคะ ให้นักเรียนดูคลิปแล้วก็ แก้ใหม่ส่งมาด้วยนะคะ เพื่อนักเรียนจะได้มีคะแนนค่ะ ในส่วนของนักเรียนที่ยังไม่ได้ส่งงานนะคะ ก็ให้นักเรียนเคลียร์งานให้เสร็จแล้วก็ส่งงานด้วยนะคะ เพราะครูเคยย้ำกับนักเรียนเสมอเลยว่า ครูจะเก็บ คะแนนจากชิ้นงานที่นักเรียนส่งมา หากนักเรียนไม่ส่ง ครูก็จะไม่มีคะแนนแล้วก็ไม่มีเวลาเรียนง่ายให้นักเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ให้นักเรียนรับผิดชอบตัวเองด้วยนะคะ ส่งงานให้ตรงตามเวลานะคะ ถ้าเกิดว่านักเรียนไม่ส่งก็จะไม่มีคะแนน ไม่มีเวลาเรียน ซึ่งจะส่งผลให้นักเรียน ไม่ผ่านแล้วก็อาจจะซ้ำชั้นได้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่านักเรียนซ้ำชั้นในป.6 นี้นะคะ ก็จะทำให้นักเรียนเสียเวลาไป เพราะว่านักเรียนจะต้องจบป.6 เพื่อที่จะไปเรียนที่สถานศึกษาแห่งใหม่ แต่ถ้าเกิดว่านักเรียนไม่ส่งงานก็จะทำให้นักเรียนซ้ำชั้น แล้วก็ ต้องเรียนที่นี่เหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ไม่อยากซ้ำชั้นก็ให้ส่งงาน นะคะ เพื่อนักเรียนจะได้มีคะแนนแล้วก็มีเวลาเรียนค่ะ ค่ะในสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็จะมาสอนในเรื่องของการผันวรรณยุกต์อักษรต่ำแล้วก็อักษรสูงให้ครบ 5 เสียงนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนในเรื่องการผันวรรณยุกต์อักษรต่ำแล้วก็อักษรสูงให้ครบทั้ง 5 เสียง เดี๋ยวครูจะทบทวนในเรื่องการผันวรรณยุกต์อักษรกลาง แล้วก็อักษร สูง อักษรต่ำให้นักเรียนได้ฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อนักเรียนจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น เพราะว่าที่ครูได้ตรวจงานนะคะ ก็ยังมีนักเรียนบางส่วนยังทำไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูทบทวนให้นักเรียนฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อนักเรียนจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะเรามาทบทวนการผันวรรณยุกต์อักษรกลางกันเลยนะคะสำหรับอักษรกลางนะคะจะมีทั้งหมด9ตัวนั่นก็คือ ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งตามที่ครูเคยให้นักเรียนได้ท่องไปนะคะ สำหรับอักษรกลาง9ตัวเราสามารถจะผันได้2แบบนะคะนักเรียนนั่นก็คือการผันวรรณยุกต์อักษรกลางคำเป็นแล้วก็การผันวรรณยุกต์อักษรกลางคำตายเดี๋ยวนักเรียนดูตามในตารางได้เลยค่ะสำหรับอักษรกลางคำเป็นนะคะนักเรียนสามารถจะผันได้ครบทั้ง5เสียงเสียงกับรูปตรงกันดูตามตัวอย่างนะคะคำว่าบ้านคำว่าเตียงคำว่าโอ่งจะเป็นอักษรกลางคำเป็นนะคะอักษรกลางคำเป็นผันครบทั้ง5เสียงเสียงกับรูปตรงกัน นั่นก็คือนักเรียนดูตามเลยในช่องสามัญจะมีรูปสามัญช่องเอกรูปเอกช่องโทรูปโทช่องตรีรูปตรีช่องจัตวารูปจัตวานะคะสำหรับอักษรกลางคำเป็นเราจะผันครบ5เสียงเสียงกับรูปตรงกันค่ะนักเรียน ส่วนอักษรกลางคำตายนักเรียนดูข้างล่างนะคะคำว่ากอดคำว่าจิกคำว่าดิบนะคะเป็นอักษรกลางคำตายจะผันได้แค่4เสียงนะคะนักเรียน4เสียงเท่านั้นสำหรับอักษรกลางคำตาย ซึ่ง อักษรกลางคำตายนะคะเสียงสามัญจะผันไม่ได้ผันได้ เสียงเอกเสียงโทเสียงตรีเสียงจัตวา เสียงเอกนะคะนักเรียนดูตามในตารางเสียงเอกรูป สามัญเสียงโทรูปโทเสียงตรีรูปตรีแล้วก็เสียงจัตวารูปจัตวานะคะสำหรับอักษรกลางคำตายผันได้แค่4เสียงคือเสียงเอกเสียงโทเสียงตรีแล้วก็เสียงจัตวาเสียงสามัญผันไม่ได้เสียงเอกรูปสามัญเสียงโทรูปโทเสียงตรีรูปตรีแล้วก็เสียงจัตวารูปจัตวา เฉพาะอักษรกลางคำเป็นนะคะที่ผันครบ5เสียงแล้วก็เสียงกับรูปตรงกันส่วนอักษรกลางคำตายผันได้แค่4เสียงนะคะ ให้นักเรียนจำไว้ด้วยแล้วก็กลับไปทบทวนให้เข้าใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อนักเรียนจะได้เข้าใจในเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะเราก็มาทบทวนในเรื่องของการผันวรรณยุกต์อักษรสูงกันต่อเลยนะคะสำหรับการผันวรรณยุกต์อักษรสูงอักษรสูงจะมีทั้งหมด11ตัวนั่นก็คือ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันศึกษาฐานขวดอักษรสูงมีทั้งหมด11ตัวนะคะอักษรสูงจะผันได้ทั้งหมด2แบบนั่นก็คือการผันวรรณยุกต์อักษรสูงคำเป็นแล้วก็การผันวรรณยุกต์อักษรสูงคำตายค่ะสำหรับการผันวรรณยุกต์อักษรสูงคำเป็นนะคะสามารถผันได้3เสียงนักเรียนดูตามในตารางที่ครูได้ขึ้นไว้ให้เลยนะคะ สำหรับ อักษรสูงคำเป็นนะคะตัวอย่างคำว่าข้าวคำว่าเสาคำว่าเถียง 3คำนี้เป็นอักษรสูงคำเป็นค่ะ อักษรสูงคำเป็นผันได้3เสียงค่ะนักเรียน นั่นก็คือเสียงเอก เสียงโท เสียงจัตวา เสียงเอกนักเรียนดูตามเลย เสียงเอกรูปเอก เสียงโทรูปโท แล้วก็เสียงจัตวาจะอยู่ในรูปสามัญ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ มี อักษรสูงคำเป็นผันได้3เสียง คือเสียงเอกนะคะ เสียงเอกรูปเอก เสียงโทรูปโท เสียงจัตวารูปสามัญ ตรงเสียงจัตวาเนี่ยจะปิดเยอะเลยนะคะ นักเรียนจะใส่เครื่องหมายใส่วรรณยุกต์จัตวามา ซึ่งไม่ต้องใส่มานะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นอักษรสูงคำเป็น เสียงจัตวาจะอยู่ในรูปสามัญนะคะ ไม่ต้องใส่จัตวามานะคะ สำหรับอักษรสูงคำตายนะคะ ดูตามเลยนะคะ อักษรสูงคำตายตัวอย่างคำว่าแถบคำว่าหากคำว่าฉุดนะคะ สามารถจะผันได้2เสียงค่ะนักเรียนนั่นก็คือเสียงเอกเสียงโท เสียงเอกนะคะ ดูตามเลยเสียงเอกรูปสามัญเสียงโท รูปโทนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ อักษรสูงคำตายนะคะ ผันได้2เสียง นั่นก็คือเสียงเอกกับเสียงโท เสียงเอกรูปสามัญนะคะ ไม่ต้องใส่วรรณยุกต์ เสียงเอกรูปสามัญ เสียงโทรูปโทนะคะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งสำหรับอักษรสูงนะคะ อักษรสูงผันได้2แบบ ก็คืออักษรสูงคำเป็นกับอักษรสูงคำตาย อักษรสูงคำเป็นผันได้3เสียง คือเสียงเอก เสียงโท เสียงจัตวา เสียงเอกรูปเอก เสียงโทรูปโท แล้วก็เสียงจัตวารูปสามัญนะคะ ส่วนอักษรสูงคำตายผันได้2แบบ คือเสียงเอกกับเสียงโท เสียงเอกรูปสามัญ เสียงโทรูปโทค่ะ ให้นักเรียนไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะ เพื่อนักเรียนจะได้เข้าใจในเรื่องการผันวรรณยุกต์มากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะเราก็มาทบทวนการผันวรรณยุกต์อักษรต่ำกันต่อเลยนะคะสำหรับอักษรต่ำนะคะจะมีทั้งหมด 24 ตัว แบ่งเป็น 2 ชนิด นั่นก็คืออักษรต่ำเดี่ยว แล้วก็อักษรต่ำคู่ค่ะ อักษรต่ำเดี่ยวจะมีทั้งหมด 10 ตัว ตามที่ครูเคยนักเรียนท่องนั่นก็คืองูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดมูลีโลก ส่วนอักษรต่ำคู่นะคะ จะมีทั้งหมด 14 ตัว ก็คือพ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ ทีนี้การผันวรรณยุกต์อักษรต่ำนะคะ สามารถจะผันได้ 3 แบบ นั่นก็คือการผันวรรณยุกต์อักษรต่ำคำเป็น การผันวรรณยุกต์อักษรต่ำคำตายสระเสียงยาว แล้วก็การผันวรรณยุกต์อักษรต่ำคำตายสระเสียงสั้นค่ะ ทีนี้เรามาดูการผันวรรณยุกต์อักษรต่ำคำเป็นกันก่อนเลยค่ะ ครูจะแยกสีไว้นักเรียนดูนะคะ ดูตามตารางได้เลยค่ะ สีดำนั่นก็คือการผันวรรณยุกต์อักษรต่ำคำเป็นค่ะ คือคำว่าฟ้า คำว่าเรียน คำว่าแพง นักเรียนดูตามเลย การผันวรรณยุกต์อักษรต่ำคำเป็นจะผันได้ทั้งหมด3เสียงค่ะนักเรียน นั่นก็คือเสียงสามัญ เสียงโท เสียงตรี เสียงสามัญ นักเรียนดูในช่องเลยนะคะ เสียงสามัญจะอยู่ในรูปสามัญ เสียงโท รูปเอก เสียงตรี รูปโทนะคะ นี่คือการผันวรรณยุกต์อักษรต่ำคำเป็นค่ะ ส่วนการผันวรรณยุกต์อักษรต่ำคำตายสระเสียงยาว ครูจะทำสีแดงไว้นักเรียนดูนะคะ คือคำว่าวาดกับคำว่าเลือก ทีนี้การผันวรรณยุกต์อักษรต่ำคำตายสระเสียงยาว จะผันได้ทั้งหมด3เสียงค่ะนักเรียน นั่นก็คือเสียงโท เสียงตรี แล้วก็เสียงจัตวา เสียงโท รูปสามัญ เสียงตรี รูปโท แล้วก็เสียงจัตวา รูปจัตวาค่ะ ต่อไปนะคะ การผันวรรณยุกต์อักษรต่ำคำตายสระเสียงสั้น ก็จะครูจะทำตัวอย่างก็คือสีม่วงให้นักเรียนดูนะคะ ก็คือคำว่าชุกกับคำว่ายักษ์ ซึ่งจะผันได้ทั้งหมด3เสียงเหมือนกัน นะคะ นั่นก็คือเสียงโท เสียงตรี เสียงจัตวา เสียงโทจะอยู่ในรูปเอก ดูตามในช่องตารางเลยนะคะ เสียงตรีจะอยู่ในรูปสามัญ แล้วก็เสียงจัตวาจะอยู่ในรูปจัตวาค่ะ นี่ก็คือลักษณะของการผันวรรณยุกต์อักษรต่ำคำเป็น แล้วก็อักษรต่ำคำตายสระเสียงยาวสระเสียงสั้นนะคะ ให้นักเรียน ทบทวนนะคะ แล้วก็ตั้งใจในการเรียน ถ้าเกิดว่านักเรียนตั้งใจเนี่ย ครูเชื่อเหลือเกินนะคะ ว่านักเรียนสามารถที่จะทำแบบฝึกหัดที่ครูให้ทำได้อย่างถูกต้องนะคะ ค่ะ ค่ะ จากที่ครูได้ให้นักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องของการผันวรรณยุกต์อักษรต่างๆไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอักษรกลาง อักษรสูง อักษรต่ำนะคะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่า อักษรที่สามารถจะผันได้ครบทั้ง5เสียง มีแค่อักษรเดียว นั่นก็คืออักษรกลางคำเป็นเท่านั้นที่ผันได้ครบทั้ง5เสียง แต่อักษรต่ำแล้วก็อักษรสูงจะผันได้แค่3เสียงเท่านั้นนะคะ ทีนี้ถ้าต้องการจะผันให้อักษรสูงแล้วก็อักษรต่ำเนี่ยผันครบทั้ง5เสียง เรามีวิธีค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าเราจะทำยังไงให้อักษรต่ำแล้วก็อักษรสูงผันได้ครบ5เสียงค่ะ อักษรต่ำเดียวนะคะ เราสามารถจะผันได้แค่3เสียงเท่านั้นค่ะ นั่นก็คือเสียงสามัญ เสียงโท เสียงตรีนะคะ สามัญรูปสามัญ เสียงโทรูปเอก เสียงตรีรูปโทค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะผันให้ครบทั้ง5เสียง เราสามารถจะทำได้โดยการใช้หอหีบมาช่วยในการผันนะคะ ดูตามตัวอย่างที่ครูได้ขึ้นไว้ให้นักเรียนดูในตารางได้เลยค่ะ อักษรต่ำเดี่ยวนะคะ ครูจะพิมพ์ด้วยตัวสีดำนะคะ ก็คือคำว่าง่าย คำว่ายิ้ม คำว่าร้อง คำว่าแวว จะเป็นอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ ซึ่งนักเรียนดู คำที่เป็นตัวสีดำก่อนนะคะ คำว่าง่าย คำว่ายิ้ม คำว่าร้อง คำว่าแวว ดูนะคะ ก็คือจะผันได้แค่3เสียงเท่านั้น คือเสียงสามัญ ดูนะคะ ตัวสีดำ สามัญ เสียงโท เสียงตรีนะคะ สามัญก็จะอยู่ในรูปสามัญ นักเรียนสังเกตที่คำที่เป็นสีดำก่อน เสียงโทก็อยู่ในรูปเอก เสียงตรีก็จะอยู่ในรูปโท ทีนี้ถ้าเกิดว่าต้องการจะผันให้ครบทั้ง5เสียง เราก็เอาหอหีบมาช่วยในการผันนะคะ ดูตามเลยค่ะ ซึ่งหอหีบเนี่ยเราก็จะผันตามอักษรสูง อักษรสูงเนี่ยก็จะผันได้3เสียงเช่นเดียวกัน นั่นก็คือเสียง เอก ดูสีแดงนะคะ เสียงเอก เสียงโท เสียงจัตวา เสียงเอกก็จะอยู่ในรูปเอก เสียงโทรูปโท เสียงจัตวารูปสามัญนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดอักษรต่ำเดียวนะคะ เราต้องการจะผันให้ครบทั้ง5เสียง เราสามารถจะทำได้โดยการใช้ หอหีบมาช่วยในการผัน ก็คือเติมหอหีบไว้ข้างหน้า ของคำที่เราจะผันได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นอักษรต่ำเดียวนะคะ เมื่อเราเติม หอหีบแล้วเนี่ย เราก็จะผันตามอักษรสูงได้เลย อักษรสูงเราจะผันได้3เสียง คือเสียงเอก ดูตามตัวสีแดงเลยค่ะ เสียงเอก เสียงโท เสียงจัตวา เสียงเอกก็จะรูปเอก เสียงโทรูปโท เสียงจัตวารูปสามัญนะคะ ทีนี้ ก็จะทำให้อักษรต่ำเดียวผันครบทั้ง5เสียงแล้วนะคะ ก็จะได้ว่า งาย งาย ง่าย งาย หงาย เห็นไหมคะ ทีนี้สังเกตว่าช่องโทใช่ไหมคะ ช่องโทเนี่ยจะผันได้2คำ ก็คืออักษร ต่ำเดียวก็ผันได้ แล้วก็อักษรสูงก็ผันได้ด้วย เพราะฉะนั้นช่องโทจะมี2คำนะคะนักเรียน คำอื่นก็เหมือนกันเห็นไหมคะ คำว่ายิ้ม คำว่าร้อง คำว่าแวว เราก็จะผันลักษณะเดียวกันนะคะ นี่คือลักษณะของการผันวรรณยุกต์อักษรต่ำเดี่ยวค่ะ สำหรับการผันวรรณยุกต์อักษรต่ำคู่แล้วก็อักษรสูงนะคะ เราก็สามารถจะผันได้ครบทั้ง5เสียง ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยอักษรต่ำคู่ก็ผันได้แค่3เสียง เช่นเดียวกับอักษรต่ำเดียวค่ะ นั่นก็คือ เสียงสามัญนักเรียนดูในช่องตารางได้เลยค่ะคำว่าพ่อกับคำว่าค้าเป็นอักษรต่ำคู่ สามารถจะผันได้แค่3เสียง ดูใน คำสีดำได้เลยนะคะ ก็คือเสียงสามัญ เสียงโท เสียงตรี สามัญรูปสามัญ เสียงโทรูปเอก แล้วก็เสียงตรีรูปโทค่ะ นี่คือการผันอักษร ต่ำนะคะ สามารถจะผันได้แค่3เสียง ทีนี้ถ้าเกิดว่าต้องการจะผันให้ครบทั้ง5เสียง ถ้าเป็นอักษรต่ำคู่ เราก็ ใช้อักษรสูงที่มีเสียงคู่กันของอักษร ต่ำคู่นั้นๆนะคะ มาช่วยในการผัน ซึ่งอักษรต่ำคู่กับอักษรสูงที่มีเสียงคู่กัน ครูได้ อธิบายแล้วก็ทบทวนไปแล้วให้นักเรียนเนี่ยไป ดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เข้าใจก็สามารถจะไปเปิดคลิปดูย้อนหลังได้นะคะ ทีนี้คำว่าพ่อนะคะคำว่าพ่อเนี่ยเป็นอักษรต่ำคู่ที่มีเสียงคู่กับอักษรสูงนั่นก็คือตัวผอผึ้ง ทีนี้เราก็ใช้ผอผึ้งมาช่วยในการผันเพื่อให้คำว่าพ่อเนี่ยผันครบทั้ง5เสียงผอผึ้งเป็นอักษรสูงเราก็ผันตามอักษรสูงได้เลยค่ะ ก็คือผันได้ เสียงเอก เสียงโท เสียงจัตวานักเรียนดูคำที่เป็นสีแดงนะคะ เห็นไหมคะ จะผันได้เสียงเอก เสียงโท เสียงจัตวา เสียงเอกรูปเอก เสียงโทรูปโท เสียงจัตวารูปสามัญ ก็ผันตามอักษรสูงได้เลยค่ะ ก็จะได้ว่าพอ พอ พ่อ พอ ผอ เห็นไหมคะ จะครบทั้ง5เสียง ทีนี้มาดูอีกคำหนึ่งค่ะ คำว่าค้า คำว่าค้าเนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ย เป็นอักษรต่ำคู่ก็ผันได้แค่3เสียงนะคะ นักเรียนดูสีดำก่อน คำว่าค้า จะได้ว่า เสียงสามัญ เสียงโท เสียงตรี สามัญรูปสามัญ เสียง โทรูปเอก เสียงตรีรูปโท ทีนี้คำว่าค้าคอควาย จะมีเสียงคู่กับ อักษรสูงก็คือขอไข่ เพราะฉะนั้นก็เอาขอไข่มาช่วยในการผัน ซึ่งขอไข่เป็นอักษรสูงก็ผันตามอักษรสูงได้เลยค่ะ ก็คือ อักษรสูงผันได้3เสียง เสียงเอก เสียงโท เสียงจัตวา เสียงเอกรูปเอก เสียงโทรูปโท เสียงจัตวารูปสามัญ ก็จะได้ว่าคาขาค่าค้าขา นี่ก็คือลักษณะของการผันวรรณยุกต์อักษร ต่ำคู่แล้วก็อักษรสูงให้ครบทั้ง5เสียงนะคะนักเรียน ให้นักเรียนเนี่ยศึกษาทำความเข้าใจนะคะ นักเรียนก็จะเข้าใจในเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับการผันวรรณยุกต์อักษรต่ำอักษรสูงให้ครบทั้ง 5 เสียงเราก็เรียนจบกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด ซึ่งแบบฝึกหัดเนี่ยครูได้แนบเอาไว้ในโน้ตแล้วนะคะ ให้นักเรียนลอกแบบฝึกหัดลงในสมุดวิชาภาษาไทยนะคะ ก่อนที่จะลอกครูจะย้ำเสมอว่าให้นักเรียนขีดเส้นหน้าให้เรียบร้อย หากสมุดของนักเรียนไม่มีเส้นหน้า ก็ขีดเส้นหน้าด้วยปากกาแดงนะคะ หลังจากนั้นเขียนวันที่ เขียนหัวข้อ แล้วก็ขีดเส้นใต้หัวข้อให้เรียบร้อยนะคะ เขียนด้วยลายมือที่สะอาดอ่านง่าย แล้วก็ลอกตัวอย่าง ลงไปในสมุดตามตัวอย่างที่ครูได้ ให้ไว้นะคะ ทำตารางให้อยู่ในหน้าเดียวกันนะคะ เพื่อจะได้ง่ายต่อการตรวจนะคะ หลังจากนั้นเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ก่อนที่จะทำถ้าเกิดว่ายังไม่เข้าใจนะคะ ให้เปิดคลิปดู ย้อนหลังทบทวนให้เข้าใจก่อนทำนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ทำออกมาแล้วเนี่ยไม่ผ่านครูก็จะให้กลับไปทำใหม่ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ต้องการจะทำใหม่เนี่ยก็ให้ ดูคลิปให้เข้าใจก่อนที่จะทำนะคะ นักเรียนจะได้ ทำถูกแล้วก็ไม่ต้องกลับมาแก้ใหม่นะคะ ค่ะหลังจากที่นักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ของตัวเอง ลงด้วยนะคะ เพื่อจะได้เช็คได้ว่าชิ้นงานนี้เป็นของใครนะคะ การคนอื่นก๊อปรูปเอามาส่งครูนะคะ หลังจากนั้นก็ถ่ายส่งมาในโน้ตแบบชัดๆนะคะ ในเวลา 20 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 10 นาทีนะคะ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนรับผิดชอบในการทำงานส่งด้วย แล้วก็ตั้งใจเรียนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ นักเรียนต้องมีความรับผิดชอบให้มากๆ เพราะว่าไม่ได้มาเรียนที่โรงเรียน เพราะฉะนั้นให้นักเรียนรับผิดชอบตัวเองด้วย รับผิดชอบในการเรียน รับผิดชอบในการส่งงานนะคะ เพื่อตัวของนักเรียนเองจะได้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องเกี่ยวกับการเรียนนะคะ ค่ะสำหรับครูก็มีแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ